ถึงเวลาลุยกันต่อกับ Jack the Ripper part ที่ สี่ นะครับ ดี แอล ซี ของเกม Assassin's Creed Syndicate นั่นเอง ดูเหมือนว่าจุดภารกิจต่อไปจะอยู่ไกลเลยทีเดียว เจ็ดร้อย กว่าเมตร โอเค
Here now.
ไปครับ เหมือนจะหิมะตกด้วยเห็นไหมเอาละฮะหลังจากที่ได้ไปอ่านคอมเมนต์น้องๆใน part ที่ สาม นะครับ ปรากฏว่าหลายคนเลยนะครับ ก็คือพูดเป็นทำนอง เดียวกันคือพี่
There you are.
LannaJr เล่ามาเถอะไอสภาพศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไงผมก็แบบว่ารับได้แน่นอนนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับสภาพศพของคนที่เขาตายด้วยน้ำมือของ Jack the Ripper แล้วกันนะ ครับจะทำให้เราได้รับรู้ว่าเออทำไมการฆ่าแค่ห้าคนนะครับของ
Come on.
Jack the Ripper ถึงได้เขย่าขวัญของกรุงลอนดอนได้ขนาดนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ศพแรกเลยดีกว่า ศพแรกนะครับถูกพบเวลาตีสามสี่สิบนาทีของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับสิงหาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด จริงๆก็ไม่ใช่กลางคืนหรอกใกล้จะเช้าแล้วนะครับ ซึ่งเขาได้พบศพผู้เสียชีวิตคนหนึ่งนะครับในย่านที่เรียกว่าบัคโรของเขตไวท์ชาเพลนั่นเอง โดยภายหลังนะครับได้ทราบชื่อของเธอว่าชื่อของเธอก็คือ เมรี่แอนนิโคลนะครับหรือว่าคนแถวนั้นเรียกว่าพอลลี่นั่นเอง
Atta girl.
สภาพศพที่ลำคอนะครับถูกเฉือนลึกเลยนะครับ ที่ช่องท้องถูกแทงนะครับเป็นแผล ลึกหลายแห่ง
Go on.
บางแห่งเนี่ยถึงขั้นเปิดพงาบออกมาเลยนะฮะซึ่งเขาคาดว่าบาดแผลที่ถูกแทงนะครับเกิดจากรอยมีดที่มีความยาวถึงหกนิ้ว ก็ลองวัดดูเอานิ้วลองมากางดูด้วยกันว่าหกนิ้วเนี่ยมันยาวได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งเขาว่ากันว่ามีดเล่มนั้นแหละที่ใช้แทงเมรี่แอนนิโคล ทีนี้ต่อมาศพที่สองถึงจุด quest ละน่าจะเล่าได้สองศพพอดี ศพที่สองนะครับถูกพบเวลาหกโมงเช้าของวันที่แปดกันยายนปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ห่างจากศพแรกแปดวันนะครับ สภาพศพถูกพบอยู่ใกล้กับประตูบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า Hanbury Street นะครับ ผู้เคราะห์ร้ายทราบชื่อภายหลังว่าชื่อแอนนี่แชปแมนนะครับ สภาพศพจะคล้ายๆศพแรก คืออย่างแรกเลยลำคอถูกเฉือนนะครับ หน้าท้องถูกแทงหลายแผล แต่ว่าครั้งนี้หนักกว่าเพราะว่าหน้าท้องมีบาดแผลที่ถึงขั้นเปิดออกอยู่หลายจุด และที่โหดกว่าศพแรกก็คือมดลูกได้หายไปนะครับ และทั้งสองศพนี่แหละก็คือจุดเริ่มต้นของการได้รับความสนใจจากพวกสื่อมวลชน เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกัน อย่างแรกคือเสียชีวิตในเขตไวท์ชาเพลเหมือนกัน อย่างที่สองเป็นผู้หญิงขายบริการเหมือนกันนะครับ แล้วก็สภาพการตายก็ใกล้เคียงกัน และนี่ก็คือสองศพแรกของ Jack the Ripper เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาทำภารกิจกันต่อดีกว่านะครับสำหรับชื่อตอนที่เรียกว่า The Letter of Intent นั่นเอง แล้วตำรวจคนนี้เขาอะไรเนี่ยหาเรื่องผมทำไมเนี่ย The Letter of Intent ก็คือประมาณแบบหนังสือแสดงเจตจำนงเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นศัพท์ทางธุรกิจ คือเป็นหนังสือที่ คือมันเป็นเอกสารที่ทำขึ้นก่อนจะมีการทำสัญญาจริงๆอะประมาณนั้นนะครับ ก่อนที่จะร่วมทำลงทุนหรืออะไรพร้อมกันอะไรอย่างนี้ ในคำอธิบายภารกิจเขาบอกไว้ว่าอีวี่ต้องเอ่อเหมือนกับกำลังค้นหาผู้ชายที่อยู่ในรูปนะครับป่ะลุยกันเลยดีกว่าครับ
Miss Frye, please tell me you found the Ripper.
มิสฟ รายบอกผมทีว่าคุณเจอ The Ripper แล้ว
Murder at Owers Manor.
การฆาตกรรมที่คฤหาสน์โอเวอร์
People continue to be murdered on my watch.
ผู้คนยัง ถูกฆ่าในการเฝ้าระวังของผม
I cannot protect you or your brotherhood forever.
ผมคงไม่อาจปกป้องคุณ และ The Brotherhood ได้ตลอดไป
Witnesses saw someone matching your description.
มี พยานเห็นใครบางคนที่มีรูปพรรณเหมือนคุณ
I shall lock you up.
ผมคงต้องกักตัวคุณเอาไว้
Weaversbrook Publishing.
สำนักพิมพ์เวเบอร์บรูค
The man from the photograph at the manor, he owns his paper.
คนที่อยู่ในรูป ถ่ายที่คฤหาสน์เขาเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์มิสฟราย
I will catch the Ripper, Inspector.
ฉันจะจับตัว The Ripper สารวัตรแต่ก่อน
But first you must help me find Weaversbrook before he does.
อื่นคุณจะต้องช่วยฉัน หาตัวเวเบอร์บรูคก่อนที่เขาจะตาย
This way.
ทางนี้
You must not be seen.
คุณจะต้องไม่ถูกใครพบเห็น
I believe Mister Weaversbrook has a residence near Saint Paul's.
ผมว่ามิสเตอร์เวเบอร์บรูคน่าจะอยู่แถวๆเซนต์พอล ไปได้แล้ว
Now go.
กำเลย ตอนนี้เหมือนตำรวจจะไม่ได้เป็นพันธมิตรกับเราอยู่แล้วมั้งเนี่ยเอากำก็ว่าทำไมเดินไม่ได้ อ๋อเขาแจ้งมาว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจจะเป็นพันธมิตรกับคุณอีกไม่นานแล้วนะครับเอ่อสืบเนื่องมาจากการกล่าวหาอีวี่ในคดีสังหารหมู่ที่คฤหาสน์นะครับน่าจะหมายถึงใน part ที่แล้วใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังพยายามจะหยุดคุณนะครับถ้าเกิดคุณทำผิดกฎหมายอีวี่ไม่สามารถฆ่าตำรวจที่บริสุทธิ์ได้นะครับฉะนั้นต้องใช้การขู่ที่ไม่ทำให้ตายนะครับเพื่อสลายการต่อต้านจากตำรวจโอเคห้ามฆ่าตำรวจครับพระเจ้าช่วย
Mister Weaversbrook is my best lead.
มิสเตอร์เวเบอร์บรูคคือ หนทางที่ดีที่สุดของฉัน
And thanks to the inspector, the police aren't hunting for me yet.
และต้อง ขอบคุณสารวัตรที่ทำให้พวกตำรวจยังไม่ออกตาม ล่าฉันในตอนนี้
I must be careful not to anger or harm any policemen
ฉันต้องระวังไม่ให้พวกตำรวจโกรธหรือทำอันตราย
if I want to keep them on my side.
พวกเขาถ้าฉันยังอยากให้พวกเขาอยู่ข้างฉัน โอเค สุดยอด แล้วต้องไปจุด quest มีรถม้าให้ยืมไหมโอ้โหโอเคข้างหน้านี่มีพอดีเมื่อกี้เหลือบเห็นข้างหน้านู้นก็นึกว่าตาฝาดนึกว่ารถตำรวจโอเคครับไปตอนนี้ต้องอยู่ไว้ห่างตำรวจไว้ไม่มีไม่มีพันธมิตรแล้วตอนนี้ทำงานแบบตัวคนเดียวอีกแล้วเออมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตในภาคนี้นะครับนั่นก็คือลมหายใจของตัวละครจะมีไออยู่ตลอดนะครับมันเหมือนเหมือนจริงมากอ่ะมันผมว่าอนาคตนะ
That's it.
Ubisoft อาจจะใส่ระบบนี้กับ Assassin's Creed ภาคอื่นนะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่อากาศในเกมมันเหมือนจะหนาวนะจะหายใจออกมาเป็นเป็นเป็นควันแบบเนี้ยเอากำเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตายแล้วเหมือนจะมีบั๊กแผนที่นะแผนที่มันโหลดไม่ทันเฮ้ยเพิ่งเคยเจอนะเนี่ยสงสัยภาค ดี แอล ซี นี่จะต้องมี patch
Slowly now.
คือเดี๋ยวต้องไป login ดูก่อนนะครับ login ดูใน พี เอส ก่อนว่า patch มีมีโหลด patch แก้ไหมโอ้ถ้าไม่แก้นี่งานเข้าเลย <laughs> โอเคเหมือนจะมาถึงจุด quest แล้วไปขึ้นแบงค์บนครับกำก็นึกว่ายิงถึงข้างบนเลยถึงแค่นี้เองเอาแล้วถึงเขตแล้วโอ้โหเจอศัตรูอ้าวอยู่ข้างล่าง โอ้ภารกิจเหมือนให้ไปปกป้องคุ้มกันนะโอเคงั้นก่อนอื่นต้องจัดการพวกสไนที่อยู่ข้างบนหลังคาก่อน ฟึบ ซึบแทงเลยร้องปุ๊บแทงเลยเยี่ยม มันจะอยู่ตรงนู้นอีกอีกนิดนึง โอเคไปฆ่าสไนก่อนนะครับเดี๋ยวช่วยค่อยค่อยไปช่วยข้างล่าง ฟึบเยี่ยม สวยงามต่อย เอาละ ต่อไปปึ๊บเยี่ยมกดสี่เหลี่ยมค้างต่อยไอตัวเบิ้มเอากลัวกลัวนะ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  เริ่มนะครับเริ่มแล้วเริ่มถูกความกลัวเขาครอบงำ อ้าวกำมือมันเลย <laughs> โอเคตาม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 เดี๋ยวนะไอ้ยิงกันปุ้งปุ้งปังนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม มันแค่การอาการคลั่งใช่ไหมโอเคครับ ไปแล้วไปเร็วไปเร็วลุกหนีไปเอาเจอใครในกำ เอาข้างหน้าเหรอเอ้ยเอากำเฮ้ยทำไมเจาะ ปัดโถเอ้ยจะตัดเข้าคาสินก็ไม่บอก <laughs> ตกใจหมด เธอต้องการอะไร
Hunting Jack the Ripper.
ฉันกำลังตามล่าแจ็คเดอะริปเปอร์ไม่อยากเข้ามา เขาเห็นและได้ยินทุกอย่าง
My name is Evie Fry.
ฉันชื่อ อีวี่ฟรายฉันมานี่เพื่อให้ช่วย
I'm here to help.
พี่สาวของมิสเตอร์เจคอบฟรายใช่
Yes. What happened to these men?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนี้ หายตัวโดนจับตายได้โปรด เดอะริปเปอร์เอาลูกของผมไปเขาจะฆ่าลูก ผม
I will find your son and bring him home, sir.
ฉันจะหา ตัวลูกคุณและพาเขากลับบ้าน
But first you must come with me.
แต่ก่อน อื่นคุณต้องไปกับฉัน
Now.
เดี๋ยวนี้ โอเค ผมจะตามคุณไปยังที่ที่ลูกผมถูกพบเป็นครั้ง สุดท้าย
What can you tell me about the letters?
คุณช่วยเล่าเรื่องจดหมายให้ฟังได้ไหม ผมได้รับจดหมายที่ลงชื่อแจ็คเดอะริปเปอร์ที่ส่งหาตำรวจ มีคนเป็นร้อยพยายามตรวจสอบมัน นี่มันคือเรื่องน่าเหลือเชื่อ แล้วเราก็ ตีพิมพ์มัน เดอะยาร์ดพากันหมดหวังและยังคงเป็น อยู่
They hoped someone would identify the handwriting.
พวกเขาหวังที่จะระบุลายนิ้วมือได้สินะ แต่ก็ไม่มีใครทำได้ จากนั้นผมก็ได้รับสิ่งนี้
You thought yourself very
แกคงคิดว่าตัวเองฉลาด ฉันคิดว่าเมื่อแกไปแจ้งตำรวจ ฉันจะได้เห็นเกมเล็กๆ และฉันหมายถึงการฆ่าแก
to your wife if you
และส่งหูของแกไปให้เมียแกถ้าแกช่วยพวกมัน และถ้าแกทำฉันจะฆ่าแกซะ ขอแสดงความนับถือแจ็คเดอะริปเปอร์ ผมตีพิมพ์ฉบับที่สองจนกระทั่งมิสเตอร์ฟรายและลูกชายของผมบอกว่าผมควรหยุด ทั้งๆที่มันเสี่ยงลูกของผม เป็นนักข่าวที่เก่งและเขาก็หายตัวไป
Did you learn anything from the letters that might help us?
คุณเรียนรู้อะไรจากจดหมายที่พอจะช่วยเราได้บ้างไหม ผมรู้แค่ว่าพวกมันเป็นของจริง และไอ้ปีศาจนั่นก็เอาตัวลูกผมไป
Fear is a powerful weapon. It makes us irrational and tears us apart.
ความกลัวเป็นอาวุธที่ทรง พลัง มันทำให้เราไร้เหตุผลและเสียน้ำตา ได้
Jack crafted those letters to do just that.
แจ็คทำจดหมายขึ้นมาเพราะแบบ นั้น
We can't let him win.
เราต้องไม่ปล่อยให้เขาชนะ ฟังเหมือนคุณจะรู้จักไอ้ปีศาจนั่น
Well enough to kill him.
ยังไม่พอที่จะฆ่ามัน
In more ways than one, we have both helped to create a monster.
ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราทั้งคู่ต่างก็ช่วยกันสร้างปีศาจตัวนี้ขึ้นมา โอเคถึงก็ต้องหยุดรถม้าเลยเพราะว่าไม่รู้บทสนทนาจะอีกนานไหมนะครับคือการได้ฟังอย่างนี้มันทำให้เราได้ข้อมูลประกอบเพิ่มอีกเยอะเลยทีเดียวเรามาถึงแล้วนักข่าวคนหนึ่งของผมเกือบถูกทุบตีจนตายในการพยายามที่จะเฝ้ามองการหายตัวไปของลูกชายผมที่อยู่ตรงข้างหน้านั้นนะครับตรงท่าเรือตรงนั้น โอเคต้องขับแบบระมัดระวังนิดนึง เฮ้ยถึงแล้วเยี่ยม มาแล้วครับปึ๊บ
Wait here, Mister Weaversbrook.
เอ่อ รอนี่นะมิสเตอร์เบ
I will be back with good news before you know it.
เบอร์บรูคฉันจะกลับมาพร้อมกับข่าวดีก่อนที่คุณจะทันรู้ตัว กำสะกิดกันสักงานเงิบเลยทีเดียวโอเคให้ไปตรวจสอบที่ท่าเรือ อย่าให้พวก lookout หรือว่าพวกเฝ้าระวังเนี่ยโอ้โหไปแจ้งเตือนเพื่อนๆของเขากำ เฮ้ย เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอแล้ว โอเคให้ไปเอาข้อมูลจาก ไอกิจกรรมของพวกนักเลงนะฮะ เอ๊ะเหมือนมีสไนตรงนี้โอเคเจอตัวแล้วปึ๊บ จัดคนนี้ก่อน อย่าแจ้งเตือนเพื่อนผมก็ไม่รู้หรอกคนไหนมันเป็นตัวโอ้มีตรงนี้คนนึงกำ ผมก็ไม่รู้หรอกตอนนี้ว่าคนไหนมันเป็นตัวตัวแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนเนี่ยเอาเป็นว่าย้ายเข้าเออาไวๆดีที่สุดกำ เออมันมีตัวนี้บนหลังคาผมคงต้องอาศัย วิชาปามีดอันสุดยอดของผมซะละ เอ๊บว่าจะไม่ปาแล้วเชียว โอเคแล้วคนนี้เราก็กระโดดฆ่าเลยปึ๊บ
The Weaversbrook lad is on board.
ยอดเยี่ยมสวยงาม
Good.
ไอ้หนูเวเบอร์บรุกอยู่บนเรือแล้ว ดีมิสเตอร์แจ็คคงยินดีมากแล้วใครเป็นรายต่อไป
Who's next? Corey. One of Lady O's girls taking care of him now.
บางคนของพวกโท รี่เด็กของเลดี้โอกำลังดูแลเขาอยู่ตอนนี้
Do with a proper bit of myself.
เฮ้ยฉันจะทำให้ดีเลยตอนนี้ฉันได้ลงมือนะ
Orders are to send lads to the pickup if anything goes sour down here.
ออกคำ สั่งไปยังเด็กๆให้ลงมือได้ถ้า มีอะไรผิดปกติที่ นี่
Billy's watching the docks.
บิลลี่เฝ้าระวังอยู่ ตรง ท่าเรือเขาจะเตือนพวกนั้นเอง
I should scare some more information out of Jack's lieutenants.
ฉันคงต้องไปขู่พวกลูก น้องของแจ็คถ้าฉันอยากได้ข้อมูลเพิ่มฉันต้องหาตัวเขา
If I can find one.
ทางไหนทางนี้หรือเปล่า เจอแล้วลูกน้องของแจ็คอยู่ตรงนั้นโอ้โหแต่ว่า โอ้โหนี่มัน กองพันค่ายทหารอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้เนี่ย ไปยิงสลิงจากข้างบนดีกว่ากำ โอเคก็ดูว่าขึ้นไม่ได้ อือหือ ไม่ยิงต้องขอบขอบโอเคทางนี้แล้วกันฮะไปปุ๊บ เสียวไอ้ตัวอยู่บนหลังคาเห็นมากเลยตอนนี้ โอเคเหมือนเขาจะยังไม่เห็นนะฮะ มีเพิ่มอีกไหม โอ้โหสองคน ไปเก็บสไนด์ก่อนปุ๊บคนอื่นค่อยว่ากัน โอเคมาทางนี้เยี่ยมฮะ ปุ๊บอ้อมมาแล้วสวย เหมือนเขาจะยังไม่เห็น หันหลังให้ตลอดเลยอ่ะเขาเป็นคนดีนะเนี่ย มาครับจัดการด้วยความเร็ว ตึ๊กเข้าไปเยี่ยม เราต้องไม่ทำให้พวกนี้มีการแจ้งเตือนกันเกิดขึ้น อ้าวมีสไนอยู่บนนี้หลังคาตรงนี้ หันไปสิครับไม่หันนี่กรรมพระเจ้าช่วย ไม่หันก็เสียบแล้วครับ ตึกเยี่ยม เอามีสองคนอยู่ทางนี้เอากรรมแล้ว spy เดินมาทางนี้ <laughs> โอ้โหไม่ใช่สองแล้วมันเยอะเดี๋ยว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 ใช้ fear bomb จัดการดีไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้ตรง spy เนี่ยเราจะไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยเราต้องทำอะไรกับเขาเนี่ยผมนี่งงแป๊บ กำแล้วฮะ อ้าว สุมไฟกันอยู่ อย่างนี้ก็ต้องจัดสิครับ สวยงามอ้าวนั่นไงไอ้พวก The Lookout ไอ้พวกไอ้ที่มันแจ้งเตือนเพื่อนได้ฮะมีรูปลูกตาขึ้นข้างบนหัว โอเค ตรงนู้นเหมือนจะมีคนนึง อย่าทำอันตรายไอ้ตัวเหลืองๆนี่ก็พอใช้ fear bomb แล้วกันนะเอากำมาอีกแล้ว หืม อยากจะลงไปจับตัวมากเลย คือผมก็ไม่รู้ไงว่าตอนนี้เขาให้ทำอะไรนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ กำ ไปอออะไรอยู่ตรงนั้น อ้าวลูกเอาตายเยี่ยม อย่างนี้เราก็ลงไปบวกได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วใช่ไหมลงมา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  ไปครับ ต่อยแล้ว ปึ๊กโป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 ๊กอ้าวเฮ้ยไอตัวนั้นวิ่งหนี จัดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เยี่ยม ไอตัวลูกเอาอยู่ไหนละไอตัวนี้ผมต้องจับอ่ะ เอาโอ้ยให้คุยให้คุยเยี่ยมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอจับตรงนี้ก่อนสวยไม่เดินไม่วิ่งด้วยค่อนข้างเยี่ยมเลยเป็นคนดีมากพี่เป็นคนดีมากรอหนูแป๊บหนูเคลียร์ธุระส่วนตัวก่อนบิดแขนแป๊บเยี่ยมเหยียบโอเค เฮ้ยกำผิดคนผิดคนผิดคน ฟึบ เอาไปไกลๆนู่นมาเรามาคุยกันพี่ป้าบ
Don't kill me.
อย่าฆ่าฉัน
Mister Jack.
มันเป็นฝีมือของ แจ็ค
He uses the old old prison ships to keep his captive.
เขาใช้ ท่าเรือเก่าเป็นคุกและกักตัวเฉลยของเขา
Please,
ได้โปรด
I'm just a hired gun.
ฉันแค่มือปืนรับจ้างเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปไหนอะ
Speak to Warder Billingworth.
<laughs> ไปคุยกับผู้คุมเบลลิงเวิร์ดสิ
For Mister Jack in the
เขาดูแลคุกส่วนตัวให้มิสเตอร์แจ็คในเอ่อ
I need to pay an urgent visit to these hulk prison ships.
The Old แกนสัน อะไรไม่รู้เอากามวิ่งไปไหนละ ฉันต้องจ่ายค่าเข้าชมแบบ พิเศษ
Right after I find Mister Weaversbrook's son.
เพื่อเข้าไปยังซักคุกเก่าจากนั้นเราต้องหาตัวลูกชายเบเบอร์บรูค ผมหามากเลย พี่ก็เป็นอะไรของพี่ไม่รู้ขอเอากล่องก่อนเหมือนโดนผีผลักอะเดินแบบขยึกขยักอะไรไม่รู้กำ โอเค จุดภารกิจขึ้นแล้วนะฮะอยู่ตรงทางซ้ายนี่ไปลุยกันเลยเฮ้ยมีกล่องทางนี้นึง แวะเอากล่องแป๊บ นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค หาจะมัน <laughs> มันโดนผีผลักมีบั๊กอะไรแปลกๆเนอะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแปดสิบกว่าเมตรกำพระเจ้าช่วย เยอะไปหมดเลยครับไอ้พวกยามเพียบเลย ต้องขึ้นไปด้านบนสันแลนละ โอเคขึ้นตรงนี้เลยนะปึ๊บ มีสไนอยู่ข้างบนไหม ดูจากในจุด quest มันจะไม่มี โอ้โห เพียบเลย โอเค ให้ปล่อยตัวลูกของเวเบอร์บรูคนะที่อยู่ตรงนี้ เยี่ยม จัดเลยมา ใช้ fear นะครับ ใช้ความกลัวเขาเขาข่มนี่ดูดูลีลาดูลีลามาดูมาดูมาดู มาดูเยี่ยม กลัวหมดยัง เสียบก่อนเลย ไปไปไปหนีไปหนีไป กำนะฮะมีคนมา ไอตัวที่มันไม่กลัวคนอื่นนี่เอง เยี่ยมไม่กลัวใช่ไหม สวยตายมีใครหือไหมกลัวยังกลัวยัง โอเคที่เหลือก็ดูเหมือนจะกลัวกันวิ่งกันตะเลิดเปิดเปิง ไปดิหนีไปหนีไป อ้าวกำไม่ยอมวิ่งอีกผมเสียบนะไม่ยอมวิ่งนี่เสียบนะบอกก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวประกันโอเคปล่อยตัวก่อนเฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนะ <laughs> หน้าตาคุ้นนะโอเคผมไม่บอกแล้วว่าเหมือนใคร
Many thanks.
ขอบคุณมากมิส
Fry,
ฟราย
your father sent me.
พ่อของคุณส่งฉันมา
And he will reward you handsomely for your bravery.
แล้วเขาจะตอบแทนในความกล้าหาญของคุณ
It's you who should be commended.
มันน่าจะเป็นคุณมากกว่านะ
Did you discover anything that could help me stop the Ripper?
แล้วคุณมีอะไร ที่พอจะช่วยฉันในการหยุด The Ripper ได้ไหม
My kidnappers called him
คนที่ลักพาตัวผมเรียกเขาว่ามิสเตอร์ แจ็คผมได้ยินพวกเขาพูดถึง
Mister Jack. I overheard them mention the Deptford Hulks, where I was to join other hostages.
The Deptford Hulk ที่ที่ผมจะถูกส่งไปสมทบกับตัวประกันคน อื่นๆขอบคุณมาก
Thank you. Be safe, Mister Weaversbrook.
รักษาตัวด้วยนะมิสเตอร์เบเบอร์บรูค เบเบอร์บรูคหรือเกแฮมเบล <laughs> เฉลยก็ได้ที่หน้าเขาเหมือนอเล็กซานเดอร์เกแฮมเบลมากเลยอะ โอ้โหกระโดดอย่าง assassin สุดยอดได้เวลาจัดอื้อกำลังจะยิงปืนพอดี โอเคจบลงแล้วนะครับสำหรับภารกิจ Letter of Intent นั่นเองนะครับหรือว่า O L O I เออ จบลงแล้วมายิงกันต่อ กำลังจะยิงอีกแล้ว <laughs> โอเคมันเป็นเรื่องของภารกิจของภารกิจรองของ Weaverbrook นะครับเขาบอกว่า The Ripper เนี่ยยังคงควบคุมหนังสือพิมพ์ในลอนดอน ช่วยมิสเตอร์ Weaverbrook ในการโน้มน้าวคนอื่นๆเพื่อต่อต้านความกลัวของ The Ripper ลูกเอ่อมันจะมี ทางขวาเนี่ยมันจะมีภารกิจโผล่มาใหม่สามอันนะครับอันแรกคือพวกลูกน้องของแจ็คนั่นเองนะฮะอันที่สองก็คือเหมือนกับเป็นจดหมายของ The Ripper แล้วก็อันที่สามคือเป็นเหมือนกับการปล้นรถเสบียงนะครับซึ่งทั้งสามภารกิจนี้ได้เปิดเรียบร้อยแล้วก็ไว้ปั๊มปั๊มตรงปั๊มตัง ยิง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 เรียบร้อยซ่ากับแม่แล้วลูก <laughs> โอเคฮะอุ๊ยสาม skill เปิดใหม่ปั๊บเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง โอเค อ่า เอาอะไรดีเฮ้ย skill อันนี้มาเพิ่งมาใหม่ เอ่อชื่อ skill ว่า Fear Propagation นะครับหรือว่าการแพร่กระจายความกลัวนั่นเอง ถ้าเกิดว่าแปลแบบง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่ามีศัตรูที่ติดสถานะหัวแดงเนี่ยวิ่งผ่านในพวกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับพวกเขาก็จะติดเป็นสถานะหัวเหลืองนั่นเองนี่คือแปลแบบเร็วๆนะครับแต่ว่าแต้มไม่พออัพกรรม โอเค skill point ไม่อัพเดี๋ยวไว้เข้ามาแปลกันต่อแล้วกัน อันนี้ไม่เอานะครับ The Torturer นี่ยังไม่เอาที่เสียบแล้วทำให้กรีดร้องนานขึ้นยังไม่เอาโอเคงั้นสรุป part นี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เอาล่ะเอาไว้ไงเดี๋ยวเราพบกันต่อใน part ที่ห้านะครับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันนะฮะสุขสันต์วัน ตรุษจีนย้อนหลังเพื่อนๆด้วยแล้วพบกันสวัสดีจ้า bye ห้ามฆ่าตำรวจด้วยเจ้าชดหนีดีกว่าโอเคครับแล้วพบกันคลิปหน้าไปแล้ว